จงมีชีวิตในวันต่อวันอย่างธรรมดา เก็บเกี่ยวไขว่คว้าแค่เพียงที่ไหวแล้วใจไม่เจ็บช้ำ และภูมิใจกับสิ่งที่ทำ รวมทั้งจดจำแค่สิ่งที่ดี ไม่มีใครรู้เลยว่าวันพรุ่งนี้ เราอาจจะมีโอกาสอีกไหม เราทั้งหลายเราต่างเกิดมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่สดใสสวยงาม และบางทีเราว่าคืนคม ไร้ซึ่งเพียงสิ่งใดที่ติดตัวมาดังคนทุกคน มีเพียงถนนที่ถูก